สวัสดีครับพบกับผมช่อง TOEY FAST ริมคลอง เรสซิ่งคลิปนี้อยู่ที่อู่รถไถนะครับ แต่มาทำมอเตอร์ไซค์ ถอดสีชุดสีสมายแล้วนะครับ จะเอาไปส่งไปทำสีนะครับ ตัวเก่ามันจะเป็นสีแดงนะครับ จะทำสีอะไรก็ติดตามผมไว้นะครับ ท่อก็ ส่งไปแล้วนะครับ สมายนี่พูดถึงสมายนี่ สเต็ปเครื่องสเต็ปอะไรนี่ผมนึกถึง วลีนี้ครับโม้ไปเรื่อย ศรัทธาที่ไหนทำที่นั่นนะครับ คุ้นหรือเปล่า ถ้าไม่คุ้นก็ผมจะบอกให้นะครับว่าเป็นช่างจ๊อบยุทธยานะครับ พลังโม้ไปเรื่อย คือผมส่งท่อไปแล้วนะครับ ส่งท่อให้นาแกไป จัดการให้นะครับ เป็นสเต็ปลูกเดิมนะครับ ขอแบบเล้าๆเสียงใสๆนะครับ เดี๋ยวพาดูรอบๆนะครับ ผมไปเห็นปั๊มแต่ง ว่าจะเอามาใส่นะครับเป็นสีพอต สีทองนะครับ ก็เป็นอะไร เซียงกงนะครับผมเอามาเทียบดูแล้วน่าจะ แปลงเยอะอยู่ ขาก็ยังไม่ได้นะครับขาปั๊ม ใส่คร่าวๆก็ดูเหมือนว่าจะโอเคอยู่นะครับ นี่ ชุดล้อนี่ก็จะทำขึ้นซี่ลวดใหม่นะครับ อันนี้เอามาเทียบเฉยๆ ผมก็ไม่เคยใส่ปั๊มแต่งเหมือนกันนะครับนี่ ติดตูดปั๊มครับ เห็นหรือเปล่าติดตัวนี้ น่าจะได้ลองแหวน ไม่จานก็ ปั๊มตัวนี้นะครับผมก็ไม่เคยใส่เดี๋ยวผมจะลองทำดู ถ้าไม่ได้ก็ใส่ปั๊มเดิมไปก่อน นะครับ จานเล็กแต่ปั๊มใหญ่ก็ประมาณนี้ก็ โอเคอยู่นะครับแต่มันน่าจะกินไม่หมดมันน่าจะได้ประมาณนี้ ครึ่งจานนะครับเวลาเราเบรก มันก็จะอยู่ทรงประมาณนี้แหละผมว่า ชุดหน้าก็ถอดหมดแล้วนะครับระบบไฟนี่ติดหมดนะครับไดสตาร์ทก็ยังไม่ได้เช็คนะครับว่ามันใช้งานได้หรือเปล่า นี่นะครับไดสตาร์ทมันอยู่ตรงนี้ เป็นรุ่นสตาร์ทมือนะครับนี่ แบตก็ยังไม่มีนะครับแบตเตอรี่ คาบูก็เป็นคาบูเทียมนะครับมาติดมาน้ำกับเขา ก็ลองใส่ท่อดูถ้าวิ่งไม่ออกก็จะ ยัดคาบูใหม่ใส่นะครับมันจะมีคาบูเจ็ตอยู่ลูกหนึ่ง ผมจะเอามาลองมาใส่ดูแล้วก็ไล่นมหนูอากาศใหม่ นะครับถ้ามีเวลานะ คันนี้โปรเจกต์จะยาวหน่อยนะครับ สีหน้าจะส่งไปทำก็ประมาณ จะเดือนละมั้ง น่าจะประมาณเดือนหนึ่งนะครับถ้าส่งชุดสีตัวนี้ไป แต่ก็ยังไม่ได้ส่ง ก็ถอดแล้วนะครับตัวนี้ก็ได้มาใหม่300กว่าบาท เหลือแต่ชุดอกไม่มีนะครับ เป็นชุดสีแท้ติดรถมานะครับ แต่สีมันตกมันตาย ไม่มีรอยแตกอะไรนะครับ ก็จะมีแต่ชุดปีกนิดหน่อยเนี่ย เดี๋ยวร้านสีเขาจะทำให้นะครับเขาจะซ่อมให้ เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับฝากติดตามช่อง TOEY FAST ริมคลองเรสซิ่งด้วยนะครับ มาดูว่าสมายคันนี้จะออกมาหน้าตาเป็นยังไง จะสวยหรือเปล่าหรือ บ้านๆ ก็เราเจอกันคลิปหน้านะครับ